โอ้ เล่นหนีเลยวะโอ้โห
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ไอพี่มิ่งมา โอ้ผุนขั้นเออ ไอ้ลาขึ้นขึ้นขึ้นง่อยขึ้นเอิญพี่มิ่งมาแล้ว เร็ว <laughs> พี่มิ่งกำลังฟินกำลังฟิน อุ้ยวัยรุ่นเซ็งเลยติละ พี่มิ่งมาบ่มาเล่นน้ำหลาเลยพุ่น เฮ้ย เฮ้ย อืม ปุ่มปุ่มพี่มิ่งมาแล้วพี่มิ่งมาแล้ว งวกงับพี่มิ่งมาแล้วพี่มิ่งมาแล้วเออเออพี่มิ่งมาแล้วเออ เออเด้อเออเด้อ มิ่งเอ้ย มาแต่แม่ โอ้ยเนาะผุน ทั้งกินทั้งถูสบายคัก ฮึ เฮ็ดหยังคุณหนูคือกลางขา กลางขาเฮ็ดหยังงังงะงังงะ ลมหนาวมาแล้วลมหนาวมาแล้ว มาเร็วมาเร็วอ้ายมาล่ะ โอ้เดี๋ยวขอทำธุระก่อน <laughs> ทำธุระก่อนอุ้ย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  มาพี่มาพี่แน่บัดยามอ้ายมาละไปเข่าเต่า พี่แม่พี่แม่ มาเด้อมาเด้ออ้ายมาแล้วอ้ายมาแล้วอ้ายรออ้ายรอ <laughs> โอ้เหยียบองคลักษ์ สิไปใส่ไปหาเสานั่น โอ้แล้วเนาะเสาเคยถู โอ้ยเดี๋ยวเด้อพี่มิ่งเอ้ยทำธุระก่อน อีด อีด อีดน้องทำธุระอยู่ เออม่วนละบัดเหนียว เอาอีลาผู้ใดมาเล่นดินอยู่อยู่หน้าคอกนี่มาทำไม เออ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  เออพังคอกน้องเด้อ ทรายเปียก โอ้กาแฟโตนเตียงเลย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ปุ่นปุ่นปุ่นพี่หมิงอยู่หน้าคอกพี่หมิงอยู่หน้าคอก วาย อืมอืม เออ พังนี่งานเข่าเลยได้นี่ มิ่งบอกว่าบ่อยากให้น้องอยู่คอกไม้ว่าซั่น เออคอกไม้มันผุไว้ นั่นนั่น โอ้ดขาหลังบ่ธรรมดาพูดโอ้พี่ตู่โอ้ยพี่ตู่ ห่วยเจ้าคือมาน้ำกันอยู่
หลงหลงหลงจังหวะมันดีดจังหวะมันดีด
เจ้าคือมาน้ำกันอยู่ ห่วย เออ นี่ ว้าย พี่มิ่งมาลักเล่นดินละเด้อพุ่นน่ะไปเร็วๆเร็วๆอุ้ย
เดินออกมาเร็ว
ไปแม่ พูดพี่มิ่งอยู่ปากอ่าวเหรอ
น้องบ่กล้ามาเลยเลย
น้องบ่กล้าไปเลยว่ะ
โอ้ยมวน
เจอพี่มิ่งเล่นแบบสุดยอดเลยบ่กล้าไปเลยใบเขาว่ะ หืมหืมหืมโชว์ใหญ่เลย เอ๊ะ ว้ายต้องหายกทรงแล้วนะนั่น อือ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 
เขาขอบไปหาน้องเลยครับโอ้ยบ่ได้หรอกครับ
พ่อใหญ่เต็มบ่อยู่ พ่อใหญ่เต็มไปตัดหญ้า
เขาไปแล้วแล้วเลยเด้ผมบอกว่ากล้าเขาไปดิ ย่านแม่ตายมันตัวสูงพุ่น
ไปแม่ลูกผู้ใดมานอนเล่นอยู่เฮียนนั่นเร็วๆเร็วๆไปเบิ่งเบิ่งเร็วๆ
วันที่
ฮ่า เฮ้ยโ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 ย
วันที่สิบเจ็ดไปวันที่สิบเจ็ดอ่ะ
ไป
ไปยืนบ่โอ้ไปพร้อมกันแหละจัน บ่แม่นดอกหาหมู่ไปอ่ะนะหาหมู่ยางไปนำกัน
อืม แม่ตายอันแม่ตายว่าเห็นมิ่งเล่นไปตามมวนว่าซั่น
พี่น้องมาแล้วนี่น้องให้แล้วซะเนาะเออเออย่านน้องเด้อวะ
หายเลยล่ะผู้ใดผู้ใดมาเล่นใต้ล่ะนี่ฮะว้ายลมพัดดินเขาเฮียน
เดี๋ยวน้องมาเร็วจับน้องเบิ่งเฮ้ยเตะให้มันถึงวะ
ตาย โอ้ เล่นหนีเลยวะโอ้โห
เตะได้ใจน้องนี่น้องเรียนได้ปะ
โอ้ เล่นแบบนี้เลยติป้าโธ
เอาโยนใจบ่อยไปโยนใจแห้งคนนั้นน้องก็ตื่นตัวเนาะ
ปาด น้องเล่นหนีเลยวะ
พอพอเสียงไปเส้นซื้อบ่
บอเฮานี่ล่ะที่ได้ขึ้นไป
โอ้มันไปทางไหนบ่เสียง
ไปตัดหญ้า
โอ้ไปตัดหญ้าครับพี่แม่พอเสียงไปตัดหญ้าครับ
อืม ยามเช้าน่ะ
เอ๊ะ
เช้าแลงสิเป็นแม่สมไปเซ็นชื่อ
เรื่องนี้กันพวกน้อง
อืม นั่นนั่นนั่น
วันวันที่ยี่สิบเจ็ดครับคุณแม่ยี่สิบเจ็ดไปงานวันเกิดในน้องน้ำเกลือ
อุ้ยหล่าบ่กล้าออกมาอีกเลย
วันที่ยี่สิบเจ็ดไป งานวันเกิดน้องน้ำเพชรแสนตน
อีหล่าบ่กล้ามาเลย
เรียนบ้านใน บ้านตะกลางแต่บอกว่าอยู่โรงเรียนบ้านตะกลางก็หลงโรงเรียนเนาะ
ปาดเบิ่งเออเอาคักๆเอาคักๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งเด็กหน่อยจะจอบจอบจอบเด็กหน่อยย่าน เออ เลือดลมดีเลยพูดอ่ะเออ เออไม่เข้าตื่นตด
ยังก่อนที่ว่า สามสาวได้
มาลูกมามา มามามาหาอ้ายเร็วอ้ายมาหานี่ <laughs> อีหลาตื่นตดอ้ายติ อ้ายเล่นทรายมวนโพดมันก็เลยลอยออก
ก็ล่มตลอดครับ ขี่เดินทางไปแต่ที ก่อนที่ตอนยางไป
เฮ้ยเฮ้ยบ่กล้าออกมาเลยอ่ะเอ้ยเฮ้ยหูกลางหูกลาง เฮ้ยเฮ้ย แม่แม่ตัวอะไรอ่ะอยู่หน้าคอกอ่ะแม่ตัวอะไรอ่ะ
เกียร์ใส่แห้งปวดเส้น
ตัวอะไรล่ะดิ้นดาวดาวอยู่หน้าคอกน่ะ อ่า
ใส่เป็นยา นะนะว่า
เฮ้ย
ปล่อยพลังปานเลย
เฮ้ย มาเลยลูกมาเลย มาจัดการพี่มิ่งเลย
เต็มคาราเบลเลยครับคุณแม่
มาให้ให้พี่มิ่งเลย เร็ว
เฮ้ย
โอ้ยบ่กล้าออกมาเลย
ถอยถอยถอยเออเบา
เงือเงือ
เอ้ยน้องมาดู
เงือ
ถอย
เงือเอออย่าเข้าไปนะ
ถอย
<laughs> โอ้ยมาบักยางรอ มาบักยางรอกลับแบบเมาเมาเลย
น้องสิให้เอาเดี๋ยวมันจะใช่คุณน้องมาแล้วเป็นน้องมา น้องบอกกล้ามาจบจอบมาแล้ว
เอ้ย หน่อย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 หูกลางอยู่ หูกลางตาตีอยู่
เป็นน้องมา
เฮ้ยเฮ้ย
ไปดอก
แม่แม่
มาพี่มาพี่เอ้ย ทางแผนนั้นเพื่อจะได้แส
แม่แม่แม่
เอ้ยน้องเสียใจแห้งเลย อนุมานสุขุมขึ้นแน่แน่แน่บอ
อืม เออถือไม้แสมานำละเด้อมิ่งเอ้ย
เออเอาอีกแล้ว เล่นอีกแล้ว
เล่นไปตามมวน
ไม่ทำเตียงเพิ่นโอ้ เตียงสิบพัน
เล่นไปตามมวนนี่
ไอ้ สิบล้อเพิ่นนี่
เออ เออเออถือไม้ไปพร้อมไหมนี่ถือไม้ไปพร้อมไปเลยล่ะ ถือแสไปเลย เด็กหน่อยใดมาเล่นอยู่นี่นี่ถือแสไป
กล้ามาแก่ไอ้เด้ ไอ้ก็นอนกินอยู่นี่แล้ว
เด็กหน่อยทางใดนอติล่ะ
แน่แน่จะไป เปิดคอกให้น้องออกมาเด้อแม่ผมอยู่ผู้เดียว
เออ
ถอยมาลุกลุกลุกกัน
ว่าสิเล่นไปเล่นมาลอย
เออร้อยเปิดคอกให้ผมอยู่ผู้เดียว
อันแก้เสือกออกก็สิงานเขาเด้
จับบ่ได้นี่
ทางนี้แฮงตะจอบอยู่
แม่ดาวแม่บ่ครับเนี่ยบอกบ่ได้ใจ น้องที่น้ำค้าง
หืมหืม เฮ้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 ย เฮ้ย ผู้บ่าวใดน้อนี่ ผู้บ่าวมิ่งเอ้ยอ้ายเอ้ยอ้ายเอ้ยอ้ายคือมาคึกแต่เช้าแท้ นั่นล่ะ เฮ้
เออเดี๋ยวมา
เพิ่นเว้ยยกมือเกียเดเลยโอ้โอ้โอ้เอ้ยเอ้ยสิพังคอกแม่ติอยานะอยานะอยานะ
ไปถูต้นถูที่ดินออกก่อนจังกลับบ้าน
เอออาบน้ำมาบักย่างรอโอ้กาแฟหนีเด้อกาแฟเอ้ย <laughs> เนาะ
ไปก่อนมาเนี่ยครับ
ครับ
เรียนไลฟ์ผิด
เดี๋ยวจังมาไหม
เรียนไลฟ์ผิดตะเลือนกับ
เออได้ดินไส้ได้ดินไส้กลับบ้านน้ำแล้วพุ่น
ในดินเราคน
เออขนดินกลับบ้านพร้อมม่วนคักอะว้ายพี่กลับแล้วอีหลาบ่กล้าออกไปหาพี่เลยว่ะย่านพี่มิ่งเล่นแบบผู้ชายเนาะ <laughs> เลยบ่กล้าไปบัดพี่มิ่งลุกยืนแล้วน้องมาแล้วว่าพี่มิ่งย่านน้องบัดพี่เล่นแล้วน้องบ่กล้าออกไปหาย่านพี่ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะแม่แม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกยอดไลค์จ้าบ๊ายบาย